เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังอาคาร หนึ่งร้อย ปีวัดบวรนิเวศวิหารในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตอดีตกรรมการมหาเถรสมาคมอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตและอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร มรณภาพด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบห้า ปี พรรษา หกสิบห้า โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการสวดพระอภิธรรมศพสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล เจ็ด วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วันพระราชทานศพสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโต และวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงการบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วัน วัดบวรนิเวศวิหารเปิดโอกาสให้คณะสงฆ์ องค์กร หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนคณะศิษยานุศิษย์รับเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพ สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโต เวลา สิบแปด นาฬิกา สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตได้ดำรงตำแหน่งต่างๆด้านการปกครองเช่นประธานคณะผู้ช่วยสนองงานในสมเด็จพระสังฆราชด้านการศึกษาเช่นแม่กองธรรมสนามหลวงรวมทั้งได้รับภาระหน้าที่พิเศษคือการได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคมเป็นผู้ตรวจสอบการคำนวณปฏิทินหลวงหรือปฏิทินจันทรคติไทย และให้ความเห็นก่อนจะประกาศใช้ในแต่ละปีและเป็นผู้เดินหมุดและคำนวณปฏิทินปักขคณนาสำหรับวันลงอุโบสถให้แก่คณะสงฆ์คณะธรรมยุต สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า